สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล สิพามากินตำบักหุ่งแกล้มหอยแครง2 โลจ้า
แกมหอยแครง2 กิโลพุ่นนะมื้อนี้นะมีแต่ตัวใหญ่ๆครับมื้อนี้มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำน้องวุ้นน้องวายครับมื้อนี้ตำบักหุ่งกะสีเผ็ดๆคือเก่าแหละครับเบิ่งโลด ตำบักหุ่งยุบคำใหญ่ๆโลดแล้วมื้อแลงนี่ ฝากพี่ตอนน้องเฮาแกมทั้งผักชี มีทั้งเส้นข้าวปุ้นครับพี่
ผักชี
แต่ว่าเพิ่นนี่แหละ เป็นตาแซ่บแฮงนี่ หน่วยใหญ่ๆนี่ครับ
อวบๆเลย
หอยแครง เป็นหยังเนาะเพิ่นคือชื่อหอยแครงเนาะ เพิ่นง่ายบ่เป็นบ่ มีทั้งผักกระเฉดเหลืองว่านนี่ครับทางพี่ก็จะเป็นผักกาดขาวทางพี่เป็นผักกาดดอกครับพี่ดอกเหลืองๆพี่ หิวแล้วบ่ครับ
หิวละจ้ะ
หิวแล้วก็ขอบคุณพี่น้องก่อนผู้เพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์มื้อนี้
กะฝาก คนที่เขามากดไลค์กดแชร์กะ กด ไลค์หรือกดติดตามหรือกดแชร์นำเด้อจ้ามักกะไลค์ถูกใจกะแชร์
ขนาดทั้งกดไลค์ทั้งกดแชร์ปานนั้นเพิ่นยังบอกอยู่ครับ <laughs> โดนเต็มๆเลยมื้อนี้มาพี่น้องมาใส่แซ่บๆนำกันครับพาลงทะเลแล้วบัดนี้ เอามายุบกับตำบักหุ่งลงมือเลยแม่ โอ้ยน้ำลายไหลเลยได้นี่
อุ่นกะทางบักหุ่ง
อื
ยุบตำบักหุ่งเนี่ยแซ่บๆแต่ว่าบ่มีข้าวเด้อ
ม
จะมีข้าวปุ้น
แต่มีข้าวปุ้นเอาข้าวปุ้นเฮ็ดข้าวแทนครับ ยุบคำแรกแหงมายุบคำใหญ่ๆโลด
อวบแห้งจ้ะ
เปลือกมันเอาลงหลุมเด้อ
แต่กะปะไว้ห่างไกลแหน่จักหน่อย
แม่น
เดี๋ยวมันสิมีคนบุกรุก
หมดขั้นแล้วสิบุกลุก <laughs>
นัว
มื้อนี้ได้ผักชีครับมาแกม
มื้อนี้ให้พันโลกจ้ะ
ผักชีลาว
พันโดกจ้า
ตำบักหุ่งแครอทมา
มีแครอทนำแม่นบ่ แบบนี้ก็ดีนะพ่อดำสิได้กินผักนำ พ่อดำก็ฉลาดนะเนี่ย
พี่น้องยังแซวมาอยู่
หอม
น้องวุ้นกินผักเยอะๆนะคะว่า ส่วนน้องวายก็กินเยอะๆเหมือนกันเพิ่นว่า มันจังสิบ่อ้วน
อ้วนคือน้องวุ้นไหม <gasps> ไผอยากแข็ง โพนนะ
โอ้โห
บอกแล้ว
คือเอาหน่วยใหญ่ครับ
กินเบิดอยู่บ่น้องวุ้น
เต็มปากเต็มคำเลยจ้า
ตำบักหุ่งมันต้องยุบผักกระถิน
หอมกลิ่นผักชีเนาะ <laughs> ครึ่งไทยครึ่งกะเอ้ยครึ่งไทยครึ่งลาว
หอมกินผักชีบ่ ตำธรรมดาตำลาวเฮา แต่หมักพริกมะเขือเคือครับมักนาว มะกอกก็กำลังสุกบ่ทันได้ไปเก็บ
มะกอกทางโรงเรียนมันก็มีนะ
เยิ้มๆ
หน่วยนี่ก็ใหญ่
กินธรรมดาแบบนี้ก็แซ่บเนาะ
แซ่บจ้ะ
แซ่บๆนะพี่น้องมึงเอ้ยยุบใส่ข้าวปุ้นมึง คำใหญ่ๆเลยครับ ไหวบ่
ใหญ่โพด
ฮะ
ต้องลอง แต่บ่เอาคำใหญ่ส่ำพ่อดำดอกจ้ะ
กินคำใหญ่ๆนะเพื่อพี่น้องเฮาได้
อ๋ออันนี้น้องวุ้นกับเพื่อเด้อจ้ะ
ว่าที่อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเนาะ
หรือฝั่งลาว
หากินยาก เพื่อ งานนี้เพิ่นหากินบ่ยากดอกแนว
ย่างเข้าตลาดกะได้แล้ว แต่พ่อดำมาเอามาแต่ไสนี่
หืม
หอยแครงเนี่ย
เอางุ่มครับเปลือกมัน หอยแครงพ่อดำก็ไปงมแหละ
อุ้ย อวบอวบอ้วนอ้วน มันจะคล้องนะเป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวจักมื้อเฮาไปงมหอยแครงนำกันเนาะ
จ้ะ
มันสิคือบ่แหละ
มันจะมีอยู่บ่ล่ะ
<laughs> มีอยู่บ่จักแหล้วโอ้คันได้เข้ามาห้องทองคือสิคักเนาะ ตำบักหุ่งพริกแห้ง แกมหอยแครงมื้อนี้
พริกแห้งบ่ค่อยเผ็ดดอก
หือ ลองเบิ่งหั้นแหล้ว ตำบักหุ่งขายดีกว่าหอยแครงครับ
ได้อีกแล้วจ้ะตัวอ้วนๆอวบๆ
ตำบักหุ่งนี่พ่อดำซื้อหรือว่าตำเองจ้ะ
โอ้ยตำเองอะเนาะเบิ่งเลยครับฝีมือ บ่ซื้อได้ตำบักหุ่งคำอยู่เฮือนเฮาเครื่องปรุงครบมีปลาแดกปลาร้านัวๆใส่
บักหุ่งก็ครบ
แม่น
เพราะว่าปลูกไว้เองอยู่
ยอดอวบๆใหญ่ๆ ม้วนเข้ากันดีๆ
อุ๊ย ยังบ่ตกจ้า
ยุบทั้งตำบักหุ่งบาดนี้ โอ้ยพี่
ว่ากำลังสิเอาบกซ้ำทางนี่
อืม
หอยแครงบ่ค่อยขายดีเลยเนาะ
แม่น คิดแต่ข้าวปุ้นหน่อยครับ เบิด
ข้าวปุ้นขายดีสุดจ้ะ
ของน้องบุญ นี่ เอาทีละน้อยจ้ะ ย้านมันเบิดปาก
เห็นแต่มือบัดนี้จักมือไผยามือไผครับ
อุ้ย
แบบเยิ้มๆเลย
ดูดิ อันนี้โคตร
โอ้ หน่วยใหญ่เลยครับ เอาแซ่บๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเฮา เข้ากันอยู่ได้เลยเนาะ เอามายุบตำบักหุ่งก็ได้
บ่เป็นหยัง ยังรอด
คำใหญ่เลยครับ
คำเพื่อพี่เพื่อน้องจ้ะ
เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อทุกๆคน ผักชีลาวเฮา
อันนี้ขอเป็นตุย
หอม
ใส่อ่อมใส่อันนี้คักครับนี่ ผักชีลาวนี่
อันนี้ขอเป็นแบบนี้จ้ะ
ขอเป็นแบบใด แบบซุปน้ำปลาแดก
จ้ะ
จัดไป
ดีใจตาเจ้าของ ติดตา
อย่าจื้อเพิ่นเป็นได แซ่บบ่ครับ
แสบตาจ้ะ บ่แม่นแซ่บจ้ะ
กินผัก
ก็ยังดีที่มาถึงตรงนี้
ผักกาดขาว คุณจอยเอาบ่
อิหยังจ๊ะ
ผักกาดขาว
เอาจ้ะ
ปั่นมาให้เอ้ยจอยนะ
ผักกาดขาว แต่ไม่ขาวส่ำน้องวุ้น ความฝันจ้ะ
ตำบักหุ่งอยู่ไกล
ใส่ทั้งหอยแครงก่อนบาดนี้
ตำบักหุ่งเริ่มเบิดแล้ว เบิดกะซ่าง กินได้
กินได้กินแซ่บแม่นบ่ เอาผักกาดขาวมาห่อก่อนนะ ห่อให้คำใหญ่ๆ พุ่นว่ะ นี่ พ่อดำเทศของพ่อดำได้บาดนี้ บ่ทันละห่อเลยมื้อนี้ เยิ้มๆ ครับ
อู้ อันใหญ่
เหมือนซ้อนสองซ้อนสามมัน
อุ๊ย
นี่ กินเบิดป้าน้องวุ้นน้องวายก่อนเด้อครับเด้อ นี่ สาม
มาพ่อดำไปแล้ว
ยุบตำบักหุ่งใส่จักหน้อยบาด ตำบักหุ่งเผ็ดๆไทยไม่ บาด ห่อกินคือเมียงนี่ได้ครับ <laughs> เต็มเลยบาดนี่มาพี่น้องมา แซ่บๆครับ น้ำย่อยสดๆ
มันตลกจ้ะ
เอาแล้วครับบาดนี้
จะส่วนน้องหุ่นหัวจ้ะ หัวอยู่บดมือก็ยังบ่เศร้า
บาดนี้แหละพ่อดำสิได้กินผู้เดียวให้เพิ่นหัวโลด นี่แหละครับ บรรยากาศมันดีคนก็ต้องอารมณ์ดี
เบิ่งยาคำใหญ่เนาะ
<laughs> น้องวายฮู้ได้เป็นหยังน้องวุ้นคือหัว เพราะว่าพ่อดำเฮ็ดคำ <laughs> สวดๆและหน้าพ่อดำมันสิคล้ายๆ
อ้าว
นั่นแหละจ้ะ
บ่ว่ากันครับ แนวมันแซ่บเนาะพี่บำรุงร่างกายทั้งมะเขือเครือ กินแล้วผิวขาวผิวงามได้ครับมะเขือเครือ
พ่อดำขาวแห้ง มาไผสิมาสู้กับน้องหมุนนี่ พูนะ น้องหมุนยังไงกว่าอีก มันใหญ่กว่า
ว่าเข้มกับโบแมนครับ นัวเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาครับ ยุบพี่กวาดมาก่อน พิเศษทำมะเขือเครือให้เพิ่นก่อนมื้อนี้ แซ่บอยู่บ่มื้อนี้นะ
แซ่บจ้ะ
แซ่บ ขายของหลายเพจเขาก็ปิดแหละ <laughs> เป็นได้เพิ่นบาทนี่ พี่น้องผู้ฮู้จักผู้นั้นก็บอกให้เด้อครับ เอาซอยกันเบิดหอยแครง
แต่ตอนนี้ขอเบาๆหลายเด้อจ้ะ
งาม
สิฟ้าวกินให้มันเบิด
เพราะว่ามันใกล้สิเบิดแล้วจ้ะ
อีกเหิงได้บาดนี้เพื่อสิเอามาสู่กิน
พี่น้องก็ติดตามเพจให้แหน่เด้อจ้ะ ให้ฮอด50,000เร็วๆแหน่สิได้กินหมูหันโชว์พี่น้องเดะนี่ แม่นบ่พ่อดำ
ว่าสิทางเพจทาง YouTube แล้วครับ ซอยพักซอยดันเพิ่น เป็นกำลังแรงใจครับขอบคุณหลายๆ เบิดแอดแซดอีหลีเนาะนั่น ถ้าแมงวันมาแล้วบัดนี้
ชื่อเพจ ชื่อเพจก็ชื่อว่าฮักนก ชาแนล เพจจริง แล้วก็ YouTube ก็ฮักนก ชาแนล ก็ฝากไปติดตามก็
กดกระดิ่ง หรือกดแชร์หรือกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ถ้าว่าบ่มักกด Subscribe ก็กดตะไคร้ได้เด้อจ้ะ
คนละหน่วย คนละหน่วยนี่
ไผว่า ผู้บ่าวหล่อเดะนี่
ใครเหรอ อย่าเอาเทาะผู้บ่าวรอนะพอดำว่า
เอาผู้บ่าวหล่อดีกว่า
หาผู้บ่าวตาเลตาเคไปพุ่นเลย เขาจะมามักน้ำ เอาเถาะคนรอนะ เขาสิมักน้ำเนาะ
คันซั้นน้องเอาน้องวุ้นเอาผู้บ่าวเฒ่าเด้อจ้ะ อ๋อบ่แม่นอันสุดท้ายอีกแล้ว
พี่ครับสุดท้ายเมียงาม
เมียงาม ผู้บ่าวหล่อจบแล้วจ้ะน้องวุ้น
อยากได้ผู้บ่าวเฒ่าจ้ะเชื้อชาติสายเปย์
แซ่บจวดครับ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาครับฝีมือมื้อนี้ <laughs> ตำบักหุ่งหน่วยหนึ่งแครอทครึ่งหน่วย หอยแครง2 โลกิน3คน เปิดแอดแซดครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะ ช่วงนี้ Facebook ก็อยากปิดกันครับมื้อนี้ก็มีการบล็อกกันเกิดขึ้นอยู่ครับแต่ก็ยังแก้ไขอยู่แต่ก็ลงวิดีโอได้คือเก่าครับ เนาะบางเทื่อก็ตอบช้าในเด้อครับคอมเมนต์ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆอีกเทื่อนึง
จ้ะ
มีหยังฝากพี่ฝากน้องเฮาอีกบ่ครับ พี่น้องท่านใดที่สั่งแคบหมูเดี๋ยวได้กินครับพ่อดำไปส่งแล้วมื้อนี้
ฝาก
แม่นพ่อดำไปส่งให้แล้วทากินเลย ฝากหยังน้องวาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า เพราะสิช่วยให้แบบว่า Facebook เซาปิดกั้นนะจ้า ส่ำนี้ล่ะจ้ะ น้องวุ้นเด้
เอาอวยพรเอาเฮานะ
อ๋อ น้องวุ้นขออวยพรนะจ้าขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
และก็มีเงินใช้ ประมาณ ล้านหนึ่ง
โย่คือเอาหลายแต่ว่าเปิดร้านลูกชิ้นก็ได้แล้วครับร้านหนึ่ง
10ล้าน
โอ้
เอาพี่น้องก็ค้าขายง่ายมือก็ให้ร่ำๆรวยๆคือกันเด้อครับเด้อผู้ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ผู้ที่คอมเมนต์ให้มีความสุขความเจริญเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ